สวัสดีค่ะ วันนี้พบนี่นะคะ ให้ลูกนะคะ
Mhm. Okidoki.
เออเขาเรียกอะไรที่ล้อมแต่ที่ที่หัดยืนนะคะ ที่เยอรมันนะคะ มันก็จะมีลูกบอลแถมมาให้ด้วยนะคะ ห้าสิบลูก Fünfzig oder Schatz
Ja.
Guck doch, guck, this is not good. Guck ja.
Aber das before.
<laughs> I think ball is so big now ขาย นี่นะคะ จะมีแถมลูกบอลมาให้ด้วย ห้าสิบ ลูกนะคะแล้วน้องฟิลิกก็ชอบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็คุณพี่ก็กำลังจะประกอบนะคะ ที่เยอรมันนะคะ มันจะไม่มีสำเร็จรูปอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้ต้องซื้อมาแล้วจะต้องประกอบเองทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นลูกบอล แล้วก็นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีใบมาให้นะคะ ว่าจะต้องประกอบอะไรทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเมื่อประกอบเสร็จแล้วหรือกำลังประกอบเดี๋ยวดาวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ สามีกำลังจะประกอบนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ อุปกรณ์เยอะมากนะคะ ตัวป่วนก็กำลังป่วนคุณแม่นะคะ ใกล้เสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่น้องก็นั่งรอใจจดใจจ่อทั้งง่วงนอนด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาลูกบอลใส่ในนี้นะคะ ว้าว ว้าวเลยนะคะเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ จริงๆแล้วใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ สีฟ้านะคะ ในราคาเกือบร้อยยูโรอะค่ะ โอ้โห ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะไปเอาพรมมาปูนะคะ เพื่อไม่ให้น้องหัวแตกเพราะว่ามันเป็นปูนนะคะ
Besser als nix. <laughs> Nehme ich hier.
เอาพรมมาปู
Dann
เพราะว่า
haben wir noch das hier. Komm, komm, komm.
เดินลูกเดินเร็ว เริ่มจับเกาะยืนแล้วนะคะ น้องก็จะได้เดินได้นะคะ ซุปเปอร์ฟิลิก น้องเริ่มไต่แล้วนะคะ บอลเวก
<laughs>
<laughs> ยิ้มใหญ่เลยยิ้มสมายชอบใหญ่เลย
And where is here and here?
<laughs> ชอบใหญ่เลย
He can out. Look here. Also we close it, but if you want, he can go out here.
จะมีประตูเปิดตรงนี้ <laughs> โอ้ชอบใหญ่เลยนะ
Ja, oder here.
คะ
Ja, super, then we have it up, warte. Aber we make away our table, honey, aber where?
น้องฟิลิกชอบมากเลยนะคะ น้องฟิลิกชอบมากเลย <laughs> น้องฟิลิกชอบใหญ่เลยนะคะเนี่ยรีวิวกันเกือบร้อยยูโรค่ะ Wie viel das kostet
Ninety, hundred, I don't know. Hundred euro.
เกือบร้อยยูโรแล้วค่ะ
Aha, I love these um, Felix.
น้อง
<laughs>
น้องชอบอยู่เลยนะคะ น้องฟิลิกชอบใหญ่เลยนะคะ <laughs> ใหญ่มากนะคะ <laughs>